สัพพัง อปลาทัง ขมัทเมพันเต มาตาปิตะเล ปมาเทนะ ทวารตเยนะ กะตัง สัพพัง อปลาทัง ขมัทเมพันเต มาตาปิตะเล ปมาเทนะ ทวารตเยนะ กะตัง สัพพัง อปลาทัง ขมัทเมพันเต กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ลูกหลาน ได้เคยประมาท พลาดพลั้ง ล่วงเกิน ในคุณบิดามารดา คุณปู่ย่าตายาย คุณญาติผู้ใหญ่ทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและรับหลัง เจตนาก็ดี มิได้มีเจตนาก็ดี ขอให้คุณบิดามารดา คุณปู่ย่าตายาย คุณญาติผู้ใหญ่ทั้งหลาย โปรดจงยกโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ลูกหลาน ที่มีความตั้งใจ จะบรรพชา เป็นสามเณร เพื่อตอบแทน พระคุณ ของบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติผู้ใหญ่ทั้งหลาย ขอให้ลูกหลาน จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ในบวรพุทธศาสนา มีสติปัญญา เฉลียวฉลาด สามารถ อ่านออก เขียนได้ ซาบซึ้ง ในคุณ พระธรรมคำสอน
วะโตธัมมวินเยปัพพจัง ตติยัมปาหังพันเตสุจิระปารินิพุตังปิตังภะคะวันตังสารนังคัจฉามิธัมมัญจาภิกขุสังฆัญจาละเภยาหังพันเตตัสสะภะคะวะโต อาหังพันเตปัพพจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิกหิตวาปภาเชตะ อนุกัมปังอุปาทายะ ตัตติยัมปิหังพันเตปัพพจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิกหิตวาปภาเชตะมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะตติยัมปิอหังพันเตปัพพจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิกหิตวาปภาเชตะมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ
บัดนี้ตัวเธอได้อุ้มผ้ากาสายะ ที่เย็บย้อมแล้วด้วยดี เข้ามาเพื่อกล่าว คำขอบรรพชาเป็นสามเณร แต่ก่อนจะได้บรรพชาเป็นสามเณรจะต้องรู้จักว่า คุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สามอย่างนี้มีความสำคัญเป็นมาอย่างไรก่อน พระพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้รู้ ตรัสรู้เองโดยชอบ ไม่มีใครเป็นครูอาจารย์สั่งสอน ทรงมีพระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ และพระปัญญาคุณ อันนี้เรียกว่าพระพุทธเจ้า อันที่สองพระธรรมคือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกอบไปด้วยพระธรรมหนึ่ง และก็พระวินัย ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติตาม ผู้ใดได้ประพฤติปฏิบัติตามแล้ว ย่อมสามารถที่จะละอาสวะกิเลสได้ขาดจากสันดาน อันนี้ก็คือพระธรรมคือคำสั่งสอน ต่อมาคือพระสงฆ์ พระสงฆ์คือหมู่ชนที่ได้ออกบรรพชาอุปสมบทตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แบ่งออกเป็นสองอย่างคืออันแรก พระอริยสงฆ์ อันที่สองคือสมมติสงฆ์ ผู้ออกบรรพชาอุปสมบทตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เมื่อได้ประพฤติปฏิบัติตามย่อมสามารถละอาสวะกิเลสได้ขาดจากสันดานบ้าง และก็สามารถที่จะดำรงพระสัทธรรมคำสอน สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะ อันนี้ก็คือพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นทั้งสามอย่างพระพุทธก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีสามอย่างนี้ เราผู้บรรพชาอุปสมบทพึงระลึกไว้ในใจอยู่เสมอว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าความสำคัญของพระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้มีความสำคัญดังกล่าวมา เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้บรรพชาอุปสมบทแล้วนะ ก็เป็นประโยชน์อย่างมากนะ โดยเฉพาะผู้ที่เข้ามาอุปสมบทนะ ถ้าอยู่บ้านนะ ก็จะได้ไปทำอย่างอื่นนะ เช่นไปเล่นบ้างอะไรบ้างเนี่ย ถ้าเป็นสามเณรน้อยหรือเป็นเด็กเนี่ย ส่วนใหญ่นะ อยู่เล่นเกมนะ ดูโทรศัพท์ไปอย่างนั้นนะ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ เพราะฉะนั้นเราได้มีโอกาสมาบรรพชาเป็นสามเณร ก็เป็นโอกาสอันดีนะ ที่จะได้มาฝึกหัดนะ โดยเฉพาะมาอยู่กับท่านอาจารย์มหานะ ก็จะได้มาไหว้พระสวดมนต์ ทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้น ด้วยกายวาจาแล้วก็ใจนะ ตามแต่โบราณกาลแต่ปางก่อนท่านได้บอกมนต์กรรมฐาน สืบๆกันมา ในลำดับต่อไปให้ว่าตามทีละข้อ ว่าตามเกสา โลมา นาคา ทันต ตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะคา โลมา เกสา เกสาคือผมสิ่งที่เป็นเส้นงอกขึ้นบนศีรษะนะอันนี้เรียกว่าผม อันที่สองโลมาคือขนที่งอกขึ้นตามร่างกาย นขา คือเล็บที่งอกขึ้นตามปลายมือปลายเท้า โล ตะโจ คือหนังนะ มหาว่า ทันตาคือฟัน ที่ใช้สำหรับบดเคี้ยวอาหารตะโจคือหนังนะ ผมขนเล็บฟันหนังห้าอย่างห้าประการนี้ให้เราพิจารณาว่าเป็นของไม่สะอาดเป็นของสกปรก มีทั้งในกายตนเองและกายผู้อื่นให้เราพิจารณาอยู่เนืองๆหากไม่ทำความสะอาดชำระล้างอยู่เป็นนิจก็จะสกปรกนะโดยเฉพาะหนังนะอาบน้ำมันชำระขัดไคลอยู่เนืองนิดว่างั้นเถอะบ้านเราอากาศร้อนอาบน้ำวันหนึ่งสองครั้งบ้างสามครั้งบ้างนะอันนี้เพื่อชำระความสกปรกของร่างกาย เพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาเห็นว่าเป็นของสกปรกเป็นของ ไม่สะอาดแล้วก็ย่อมเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะ ย่อมทำ อาสวะกิเลสที่นองเนื่องอยู่ในสันดานให้หมดจดไป ให้เห็นถึง ความเป็นจริงว่าร่างกายอันนี้ประกอบไปด้วย ความสกปรกอยู่เป็นนิจ นะ เมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วย่อมคลายกำหนัดนะญาณคือวิมุตติวิโมกข์ย่อมเกิดขึ้น ต่อจิตของเรา ในลำดับต่อไปจะได้มอบผ้ากาสายะให้เพื่อสำเร็จส่วนเบื้องต้นแห่งการบรรพชาอุปสมบทสืบต่อไป เข้ามา สามเณร ขอไตรสรณคมและศีลว่าพร้อมกัน
อหังภันเตสรณสีลังยาจามิทุติยัมปิอหังภันเตสรณสีลังยาจามิตติยัมปิอหังภันเตสรณสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่านะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอวังวะเดหิ
อามะภันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังส รณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
ตติยัมปิธัมมัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิฏฐิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี
ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพรัมมจริยาเวรมณี
อพรัมมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นัจจคีตวาทิกวิสูกทัสนาเวรมณี
นัจจคีตวาทิกวิสูกทัสนาเวรมณี
มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณี
มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
ชาตะรูปรัชตะปฏิคหนาเวรมณี
ชาตรูปรัชตะปฏิคหนาเวรมณี
อิมานิทัสสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสัมมาทิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสัมมาทิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสัมมาทิยามิ
กราบลงสามครั้งกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม นั่งพับเพียบลง ขอโอกาสท่านพระมหาคมกิจสิริจันโท เจ้าคณะตำบลชุมพวง ธรรมยุทธ เจ้าวาดวัดป่าสบายใจขอ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่มาร่วมกัน เนื่องในงาน บรรพชาสามเณร ประจำปี ในวันนี้ วันนี้เราก็ได้มาร่วมกัน บรรพชาสามเณรอีกครั้งหนึ่งนะ ครั้งก่อน วันที่ วันที่สามสิบเนาะ สามสิบเอ็ดนะ แล้วก็วันที่สองอยู่ดงประดู อันนี้วันที่ห้า มา พบกันอีกครั้งหนึ่งนะ การบรรพชาถือว่าสำเร็จ ไว้เพียงเท่านี้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายมีโอกาสนะได้มาบวชลูกบวชหลานนะ โดยเฉพาะบิดามารดาปู่ย่าตายายนะที่มาในวันนี้นะบางท่าน จะเป็นปู่ย่าตายายนะ ดูแลแทนนะส่วนใหญ่บิดามารดาไปหางานทำอยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่ได้มาก็มีนะก็ไม่เป็นไรนะ เราถือว่าเราได้บรรพชาเพื่อตอบแทนคุณของบิดามารดาปู่ย่าตายายนะ ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี อันนี้เป็นสุภาษิตนะของครูบาอาจารย์พระเถระนะสมเด็จพระสังฆราชเจ้า สมเด็จพระสังฆราชสานะ ท่านให้ไว้นะเพราะฉะนั้นเราได้ตอบแทนโดยการบรรพชา นะก็ถือว่าสมควรอย่างยิ่งนะ กุศลในทางพุทธศาสนาการบวชนะจัดเป็นกุศลอย่างหนึ่งนะเป็นอุบายที่จะได้ทำบุญนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำคัญนะเมื่อลูกหลานมาบรรพชาเป็นสามเณรนะบิดามารดาปู่ย่าตายายก็จะได้ทำบุญนะ มีการถวายภัตตาหารในช่วงเช้าในช่วงเพล หรือแม้แต่ตอนออกบิณฑบาตนะรับบาตรบิดามารดาก็จะมารอใส่บาตรอย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็ถือว่าเมื่อได้บวชแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจัดว่าเป็นญาติพระพุทธศาสนา นะเพราะว่ามีลูกมีหลานมาบวชนะเราผู้อยู่เป็นชาวพุทธก็ถือว่าได้เข้าใกล้พระรัตนตรัยนะได้ถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะก็จะทำให้เราได้มีโอกาสทำบุญมากยิ่งขึ้นนะเป็นการสั่งสมคุณงามความดี นะของญาติของโยมด้วย ในกรณีที่เป็นของพระของเณรนะของพระของเณรก็จะได้ออกรับบิณฑบาตนะทำหน้าที่ไหว้พระสวดมนต์นะเจริญจิตภาวนาอย่างนี้เป็นต้น เพื่อน้อมนำคุณงามความดีที่ได้บรรพชาเป็นสามเณรนี่แหละนะ ให้แก่ เป็นการทำให้แก่ บิดามารดาปู่ย่าตายายของเรานะ ทำคุณงามความดีนี้ เพื่อให้บิดามารดาด้วยนะ เราก็จะเป็น ลูกนะที่มีความกตัญญูกตเวทีนะ ฉะนั้นวันนี้นะ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ตลอดถึงลูกเณรนะผู้ได้มา บรรพชาเป็นสามเณรนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดี นะเป็นวันสำคัญนะในชีวิตหนึ่งของเรานะบางท่านก็บวชมาแล้วสามครั้งก็มีนะสามเณรบางรูปนะ บอกว่าบังคับว่างั้น บังคับบวชว่างั้น มีด้วย เอ้าว่าจะบังคับก็ละก็ตามนะไม่เป็นไรนะมาอยู่วัดก็ดีเราได้ทำคุณงามความดีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละนะนะไม่เป็นไรหรอกนะท่านบังคับให้ทำทำคุณงามความดีนะเราทำไปเถอะนะไม่ได้เสียหายอะไรนะ นอกจากนั้นบิดามารดาก็จะได้เชิดหน้าชูตาบิดามารดานะวงศกุลให้เจริญก้าวหน้าด้วยนะเพราะฉะนั้นในวันนี้ ในนามคณะสงฆ์ วัดป่าสบายใจก็ขออนุโมทนา กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้นำลูกนำหลานมาบวชนะ บรรพชาเป็นสามเณรโดยเฉพาะลูกเณรนะ ก็ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ คุกเข่าขึ้น เอ้ายังบ่ทันเสร็จเลยยังคุกเข่า ให้พรก่อนอ่าโอ้ยอุปัชฌาย์ก็หลงเว้ย อืม อ่าต่อไปเตรียมตัวกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี เต ขายุโก
ภาวะ
อภิวาทนาสิ ริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
โส อัต
ทลาโท สุขิโต วิโรโห พุทธัสสะสเนอโล โกสุขิโตโห หิสหสะเพ หิยาติปิสาอัตถรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสะเพ หิยาติปิเต อัตถรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทสหสะเพ หิยาติปิ
ภวตุสัพ
ปมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสทาโสทิภ วันตุเต
คุกเข่าขึ้นกราบพร้อมกัน
กราบ กราบ เดี๋ยวขอถ่ายรูปผมถ่ายรูป ครับผม ครับ